ตัวอย่างถัดไปนะคะ เรามาดูการหาตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การลบค่ะ การหาตัวไม่ทราบค่าจากประโยคสัญลักษณ์การลบเนี่ยก็ยังคงหา2อย่างเหมือนกัน ก็คือการหาตัวไม่ทราบค่าที่เป็นตัวตั้งและการหาตัวไม่ทราบค่าที่เป็นตัวลบนะคะ เรามาดูเลยตัวอย่างแรกนะคะ ช่องสี่เหลี่ยมลบด้วย 125,876 จะได้เท่ากับ 326,271 นะคะ สิ่งแรกที่เราต้องคำนึงหรือเราต้องจำให้ได้นะคะก็คือ ด้วยความที่เป็นประโยคสัญลักษณ์การลบ ตัวตั้งในประโยคสัญลักษณ์การลบนะคะ ตัวตั้งจะต้องมีค่ามากกว่าผลลัพธ์เสมอ เพราะฉะนั้นเราคาดคะเนคำตอบของช่องสี่เหลี่ยมหรือตัวไม่ทราบค่าของเราได้เลยว่ามันต้องมีค่ามากกว่า 326,271 แน่นอน เราจะทำยังไงในเมื่อเราทราบแล้วว่ามันมากกว่าแน่นอน เพราะฉะนั้นเราทำยังไงคะ เราต้องนำตัวผลลัพธ์มาบวกกับตัวลบค่ะ เราจะได้ว่าช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ 125,876 บวกด้วยอะไรคะ บวกด้วยผลลัพธ์ก็คือ 326,271 สมมุติข้างล่างของครูเป็นกระดาษทดนะคะ เราก็นำมาบวกกันเลยค่ะ 125,876 บวกด้วย 326,271 เรามาบวกกันเลยค่ะ 6 บวก 1 ได้ 7 7 บวก 7 ได้ 14 ตั้ง 4 ทด 1 อย่าลืมนะคะ บวกกัน 2 โทษค่ะ บวกกัน 3 จำนวนขึ้นไป ให้เราพิจารณาว่าตัวไหนบวกกันแล้วได้ 10 ให้เราบวกกันก่อนนะคะ เหมือนข้อนี้ก็คือ 8 บวก 2 ได้ 10 10 บวกกับที่ทดมา 1 กลายเป็น 11 ตั้ง 1 ทด 1 ค่ะ 5 บวก 6 ได้ 11 11 บวกกับที่ทดมา 1 กลายเป็น 12 ตั้ง 2 ทด 1 2 บวก 2 ได้ 4 4 บวกกับที่ทด 1 กลายเป็น 5 3 บวก 1 ได้ 4 นะคะ เพราะฉะนั้นเราได้ว่าช่องสี่เหลี่ยมของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ 452,147 เราอยากรู้ว่าของคำตอบที่เราคิดได้เนี่ยถูกหรือไม่ก็คือเราต้องตรวจคำตอบ โดยการที่เราทำไงคะตรวจคำตอบโดยการที่เราแทนค่านะคะ ในโจทย์เนี่ยค่ะ โจทย์ตรงนี้นะคะ เป็นโจทย์ที่เขาให้มา เราก็แทนค่าไปเลยค่ะ ช่องสี่เหลี่ยม แทนค่าได้เท่ากับ 452,147 ลบด้วย 125,876 เรามาดูว่าจะได้ 326,271 หรือไม่นะคะ เรามาตั้งเลยค่ะ 452,147 ลบด้วย 125,876 มีอยู่ 7 ลบออกเสีย 6 เหลือ 1 มีอยู่ 4 ลบออกเสีย 7 ลบได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ เรายืมหลักถัดมา มีอยู่ 1 เพื่อนยืมไปเหลือ 0 มีอยู่ 4 ยืมมากลายเป็น 14 14 ลบออกเสีย 7 เหลือ 7 มีอยู่ 0 ลบออกเสีย 8 ลบได้ไหมเอ่ย ลบไม่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเรายืมหลักถัดมาเหมือนเดิม มี 2 ลบเพื่อนยืมไป 1 เหลือ 1 มี 0 ยืมเพื่อนมากลายเป็น 10 10 ลบออกเสีย 8 เหลือ 2 มีอยู่ 5 โทษค่ะ มีอยู่ 1 ลบออกเสีย 5 ลบได้ไหม ไม่ได้นะคะ ยืมเหมือนกัน ยืมเพื่อนมานะคะ ยืมหลักถัดมาไปนะคะ มีอยู่ 5 เพื่อนยืมไป 1 เหลือ 4 มีอยู่ 1 ยืมเพื่อนมาหรือกลายเป็น 11 11 ลบออกเสีย 5 เหลือ 6 มีอยู่ 4 ลบออกแค่ 2 เหลือ 2 มีอยู่ 4 ลบออกเสีย 1 เหลือ 3 เราจะได้ว่าคำตอบของมันก็คือ 326,271 เท่ากันไหมคะกับโจทย์ที่โจทย์ให้มาเท่ากันไหม เท่ากันนะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่เราคิดได้เนี่ยถูก เราสรุปผลเลยค่ะ ดังนั้นช่องสี่เหลี่ยมนะคะ จะมีค่าเท่ากับ 452,147 นะคะ ตอบให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จหนึ่งข้ออย่าลืมขีดเส้นใต้นะคะ